กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ตัวท่านมีหินประจำตัวด้วยนะคะ คาเนเลียน สวยงามมากนะคะ มีความเย็นมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น Red Jasper นะคะ คาเนเลียนเนี่ยช่วยให้ตัวท่านผู้ชมนะ มีในเรื่องของความร่าเริงแจ่มใสนะ แล้วก็ส่วน Red Jasper ก็ทำให้ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีในเรื่องมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เอาล่ะ วันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดพระแม่กวนอิมเนี่ยมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ ไพ่พระแม่กวนอิมมีทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ใบค่ะ แต่มีความแม่นยำชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเบขอนำเสนอเบอร์โทรนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของเบก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ ไว้เมมเบอร์เบไว้นะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัว มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนหินสีมงคลเหล่านี้ หากท่านใดมีความต้องการ มาครอบครองนะคะ เบยิปซีคลายใจแนะนำให้ไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ชื่อร้านสโตนริเวอร์ นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนทั่วโลกนะคะ เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจได้แล้วนะคะ เข้ามาในรายการของเบยิปซีคลายใจกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เบยิปซีคลายใจใช้แก้วขนเหล็กนะคะ ในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษ แก้วขนเหล็กเนี่ยเขามีพลังอานุภาพเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม แก้วขนเหล็กเขามีชื่อว่า Black Rutile Quartz คุณสมบัติของเขาเนี่ยคอยปกปักรักษาคอยปกป้องตัวเราเนี่ยให้รอดปลอดภัยจากสิ่งลับ สิ่งที่เป็นพลังลบ สิ่งที่เป็นมีความลี้ลับนะคะ และก็ให้เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงด้วยค่ะ แก้วขนเหล็กนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนทั่วโลกเข้ามารับชมรายการของเบเข้ามาได้แล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆนะคะ ทุกๆท่านทั่วโลก นัมโมไตชื้อไตปุยกิวโคกิวหลังกงไตเล่งกั้มกงซีอิมพอสัก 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 เอาละค่ะ ไล่มนต์ไล่คาถาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาจากในหีบเนี่ยทั้งสิ้น สิบ ก้อน เวลาที่เราหยิบหินออกมาจากในหีบ หยิบได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นนะคะ เราจะไม่มองลงไปในหีบค่ะนะคะ ได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นเลยนะคะ โอ้โห ได้หินสวยๆทุกก้อนเลยค่ะ ท่านผู้ชม เอาละค่ะ หินก้อนแรกนะคะ ชื่อหินซิทรีน ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความ เขาเรียกว่ามีความสุขุมพิรภาพเนี่ยมาก เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี มีญาณอย่างรู้ที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง หินซิทรีนบอกเลยนะว่าในเดือนนี้ตัวท่านนะคะ มีชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นเรื่องรือระบือไกลค่ะ อยู่มุมไหนของโลกก็ได้รับการต้อนรับสนับสนุนเป็นอย่างดี นะ เห็นไหมเลิศซิทรีนเนี่ยเขาบอกมาแล้ว เรามารับชมกันต่อนะคะว่าไพ่ของพระแม่กวนอิมบอกว่าอะไร ไพ่ของพระแม่กวนอิมเนี่ย บอกให้ทราบว่า ตัวท่านเองนะคะ ให้ให้ระมัดระวังในเรื่องของความวู่วามความใจร้อน นะ ปกติแล้ว เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีหรอกค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีในเรื่องของความสุขุมพีรภาพ และมีในเรื่องของสติมีจิตใจที่แข็งแกร่งและแข็งแรง แต่สำหรับในเดือนนี้ตัวท่านเองต้องมีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะคะ มีโอกาสก็ให้ปฏิบัติธรรมตามศาสนา นั่งสมาธินะคะ อย่าวู่วามอย่าใจร้อน และในเดือนนี้เนี่ยท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี งานอาจยุ่ง งานอาจเยอะ งานอาจแยะนะคะ เห็นไหมไพ่บอกมาเลย พยายามนั่งสมาธิมีสตินะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวท่านเองนะคะ ต่อมาเนี่ย Mahogany Obsidian อยู่ในตำแหน่งดีนะคะ ท่านผู้ชม Mahogany Obsidian เขาอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระ เขาบอกให้ทราบเลยว่าในเรื่องหน้าที่การงานการเงินค่ะ ขอประทานโทษ การเงินของท่านนะคะ สวนกระแส ในเดือนนี้เนี่ยหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองค่ะ นะ เหมาะเหลือเกินที่นำสินทรัพย์ที่ท่านมีเนี่ยไปลงทุน แต่การลงทุนใดๆก็ตามเราจะต้องมีการเรียนรู้ เราต้องนำตัวเองเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้กับผู้ที่เขามีความรู้แบบรู้ลึกแบบรู้จริง ในไพ่บอกว่า นะในไพ่เนี่ยต้องมีการศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วก็อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะฮะ ให้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆเริ่มดำเนินการ ค่อยๆเริ่มเริ่มลงทุนทีละนิดทีละหน่อยนะคะ อย่ารีบ นะคะ ห้ามรีบนะคะ ห้ามรีบเร่ง ทำสบายๆค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูทรายทอง ทรายทองก้อนนี้บอกให้ทราบ พอดีทรายทองก้อนนี้อยู่ในตำแหน่งของ สหัชชะนะคะ ส่งเสริมให้ตัวท่านเองเนี่ยได้รับการต้อนรับได้รับความรักความเอ็นดูจากคุณพ่อคุณแม่จากญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงจากทุกๆคนในวงการค่ะ ในเดือนนี้ตัวท่านไม่มีศัตรูนะคะนะในเดือนนี้ตัวท่านไม่มีศัตรูนะคะ เอาละ นี่ไง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาวสุภโชคเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ตัวท่านเองได้รับข่าวดี มีโอกาสได้ของขวัญ มีโอกาสได้รับเรื่องราวดีๆ จาก คนที่ใกล้ชิดท่าน เช่นญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ และเพื่อนฝูงนะคะ เห็นไหม เนี่ย ได้รับข่าวดี ได้รับ ได้รับการสนับสนุนผลักดันจากบุคคลทุกวงการ หยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญในเดือนนี้ตัวท่านปลอดภัยไม่มีศัตรูนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูซิทรีนก้อนต่อมา ซิทรีนก้อนนี้อยู่ในตำแหน่งของพันธุ บอกให้ทราบว่าที่อยู่อาศัยดี บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความเจริญมั่งคั่งนะ และตัวท่านเองเนี่ยไปทำงานที่ใดไปอยู่ที่ไหนนะ ก็สามารถนำความรู้ความสามารถของท่านไปพัฒนาหน่วยงานของท่าน ไปพัฒนาองค์กรของท่าน ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว แถมซ้ำตัวท่านก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศโด่งดังเรื่องลือระบือไกลด้วยค่ะนะ โอ้โห สุดยอดเลย ดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่จริงๆแล้วดวงส่วนกระแสเลยทีเดียวนะคะ ดูไพ่ค่ะ ไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่าในเดือนนี้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะคะ เห็นไหม อยู่ที่บ้านก็มีเสน่ห์ อยู่ที่ทำงานก็มีเสน่ห์นะคะ เป็นกำลังอกกำลังใจ เป็นไอดอลของทุกๆคนในที่ทำงาน และตัวท่านเองก็สามารถ สร้างชื่อเสียงให้กับส่วนภูมิภาคหรือที่อยู่อาศัยของท่าน สร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยงานองค์กรของท่าน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองไปอย่างข้างหน้า ได้อย่างยั่งยืน เห็นไหมคะ โอ้โห ไพ่สวยงามมากเลย ต่อมานะท่านผู้ชม เรามาดู Smoky Quartz Smoky Quartz ก้อนนี้บอกให้ทราบว่าตัวท่านเองนะคะ ช่วงนี้บางท่านอาจมีการศึกษาการเรียนรู้ อาจกำลังศึกษาเรียนรู้กับโคชชิ่งบางท่าน หรืออาจจะมีการศึกษาเรียนรู้กับครูกับคุณครูกับอาจารย์อยู่ หินบอกว่าท่านต้อง นำความรู้ของท่านที่มีอยู่เนี่ยมาเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะเริ่มปฏิบัติได้ทันทีถึงแม้ว่ายังเรียนไม่จบท่านสามารถ ปฏิบัติได้ทันทีนะคะนำวิชาความรู้เนี่ยมาลงมือทำมาปฏิบัติธรรมนะคะอย่างบางท่านเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างเพจสร้างเพจท่านก็ต้องสร้างทันทีแล้วก็เริ่มใส่คอนเทนต์เริ่มใส่คอนเทนต์ไปได้เลยทันทีนะคะไม่ต้องรอเรียนจบสามารถปฏิบัติทำได้ในทันทีนะในไพ่บอกเลยนะว่าโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยมีสูงมากทีเดียว นะคะ ธุรกิจของท่าน โครงการใหม่ๆของท่าน ไม่ว่ากิจกรรมกิจการใดๆก็ตามที่ท่านมีอยู่ในนี้และท่านได้เริ่มลงมือทำไปบ้างแล้ว สิ่งนั้นก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปทีละนิดทีละนิดจนโตขึ้นและแข็งแรงขึ้นจนสามารถแบ่งปันแล้วก็สร้างชื่อเสียงทำให้บุคคลในวงการได้รู้จัก สินค้าของท่านได้รู้จักตัวของท่านด้วย นะไพ่ยังแนะนำด้วยนะคะให้ท่านเริ่มโชว์ในเรื่องสร้างเขาเรียกว่าสร้าง แบรนด์เนาะสร้างตัวตนให้ มีคนเนี่ยมารู้จักท่านได้แล้วนะคะ เริ่มจากคนใกล้ชิดก่อนใกล้ตัวก่อนเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนฝูงในที่ทำงานเป็นทุกเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านของท่านเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมเรามาดูหินโอ้โหนี่ลาบราดอไรต์พลังเขาเยอะมากเลย ลาบราดอไรต์ก้อนนี้ดีนะเขาบอกให้ทราบเลยว่าท่านที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย ไม่ว่าสิ่งที่เป็น อุปสรรค สิ่งที่มาเป็นกำแพงขวางกั้นท่านไม่ว่าจะกำแพงมันจะกว้างใหญ่สูงกี่ชั้นก็ตามนะ หรือเป็นเรื่องราวที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจ ในเดือนนี้ ตัวท่านเองสามารถ พังทลายสิ่งเหล่านั้นที่เบพูดออกไปเมื่อกี้นี้ ราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะท่านผู้ชม นะ เรียกว่าดวงท่านดีค่ะ โอ้โห ดูไพ่ดูไพ่ นี่ไง การติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จดีการดูแลเอาอกเอาใจใส่การมีจิตใจมีพลังจิตใจที่เข้มแข็งในตัวท่าน ความร่าเริงแจ่มใสในตัวท่านความมีชีวิตมีชีวาการที่ตัวท่านทำสิ่งใดก็ตามทำอย่างจริงจังลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จและข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาได้อย่างชิลๆได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เอาละเรามาดูหินก้อนต่อมานะ หินก้อนนี้เราเรียกว่า Dalmatian Jasper อยู่ในตำแหน่งของปัตตานี ดังนั้นในเดือนนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวความโชคดีของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีอยู่ดี ในเดือนนี้ตัวท่านเองอาจมีบุคคลหลายๆฝ่ายในวงการ ต้องการมาร่วมทำธุรกิจกับท่านนะ มาร่วมลงมือทำกิจกรรมกิจการกับท่านนะคะ รับรองว่าเดือนนี้ท่านไม่เหงาแน่นอนค่ะนะ เดือนนี้ไม่เหงาแน่ นี่ไงเห็นไหม ในเดือนนี้เนี่ยท่านทำสิ่งใดก็ตามนะ มันทำออกมาแล้วนะ เป็นที่ชื่นชอบชื่นใจถูกอกถูกใจ กับทุกๆคนในวงการนะคะ ถ้าหากท่านถ้าหากท่านทำธุรกิจทำสินค้าชิ้นใดมาหนึ่งชิ้น ลูกค้าเนี่ยเขาถูกใจในตัวท่านและถูกใจในความจริงใจของท่าน ถูกใจในความ สิ่งที่ท่านเนี่ยมอบให้กับลูกค้าให้เขาไปแบบเต็มร้อยเกินร้อยนะคะ เห็นไหมเป็นมีเสน่ห์เห็นไหมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์ ชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลนะคะ ผลตอบรับกลับมาเนี่ย ได้ดังใจท่านอย่างแน่นอนค่ะนะโอ้โหดวงดีมากๆค่ะ แล้วเราก็มาถึงหินก้อนนี้นะคะ หินก้อนนี้เราเรียกว่า บูเรสอาเกต หินก้อนนี้เนี่ยบอกให้ทราบว่าสุขภาพพลานามัยของท่านดี เป็นจังหวะที่ดีที่สุขภาพท่านดี สมองปลอดโปร่งนะคะ พอสมองเราปลอดโปร่งเบิกบาน เรามีสติเรามีสมาธิ เราก็สามารถควบควบคุมอารมณ์และจิตใจเราได้ สามารถให้เราเนี่ยบริหารจัดการ management ในเรื่องกิจกรรมกิจการต่างๆ ได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอน เป็นแบบรูปแบบที่เรามองเห็นได้ชัด เห็นไหมคะบูเรสอาเกตเขาแจ้งมาอย่างชัดเจน ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสบดีเนี่ยดวงส่วนกระแสนะคะ ในดูไพ่แนะนำว่าอะไร ในไพ่บอกเลยว่า ในเดือนนี้ตัวท่านเองนะคะมีเวลาแล้วก็มีโอกาสได้ อยู่กับตัวเองค่ะ มีเวลาและโอกาสได้ ศึกษาเรียนรู้นะเกี่ยวกับตัวเอง ได้ มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมตามศาสนา มีโอกาสได้นั่งสมาธิ นะคะ มีโอกาสได้ควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวเอง นะคะ นี่เห็นไหม ส่งเสริมให้ตัวท่านเองมีสุขภาพจิตที่แข็งแรง และสุขภาพทั่วไปของท่านดีนะคะ เรียกว่าสุขภาพดีและแข็งแรงนะคะ มีจิตใจมีอารมณ์ที่เบิกบาน โอ้โห ต่อมานะท่านผู้ชมเรามาดูอันนี้ อันนี้เราเรียกเราเรียกว่า Picture Stone Picture Stone นี่นะ ช่วยให้ตัวท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย โครงการต่างๆที่ท่านได้เริ่มลงมือทำมาก่อนหน้านี้แล้ว พอมาถึงในเดือนนี้ ธุรกิจต่างๆหรือกิจการต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆที่ท่านได้ลงมือทำไปบ้างแล้วเนี่ยมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีและมีเกณฑ์การเหมือนกับเพิ่มสูตรอะไรเข้าไปใหม่เหมือนกับเพิ่มเติมความรู้อะไรไปใหม่ๆเกิดการเติมเต็มเข้าไปในสิ่งที่ท่านลงมือทำเข้าไปอีกมีการเพิ่มยอดมีการ มีการทำให้สิ่งที่ท่านกำลังลงมือทำอยู่นั้นมีความเจริญเติบโตเป็นในทิศทางที่ดีค่ะโอ้โห Picture Stone เรามาดูไพ่นะไพ่บอกว่าอะไร โอ้โหไพ่สวยจังเลยอะไพ่ใบนี้นะบอกว่าท่านน่ะ รอรับ สิ่งที่ท่าน ได้เหนื่อยมาก่อนหน้านี้ท่านแบบทำมาจนแบบเหนื่อยต้องใช้ทางแรงกายแรงใจแรงสมอง นะสิ่งเหล่านั้นผลตอบกลับมาเนี่ยกำลังกลับมาหาท่าน นะคะ เนี่ยดูไพ่สิสบายไหมคะท่านดูไพ่รู้สึกสบายไหม นะ สิ่งเหล่านั้น สิ่งที่ท่านทำไปเนี่ยสิ่งที่เป็นทำไปสิ่งที่ทำไปแล้วมันเป็นความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่านเนี่ยเขากำลังคลืบคลานเขากำลังกลับมาหาท่านท่านดูไพ่นะคะตัวท่านก็ต้องสบายเหมือนภาพในไพ่นี่แหละค่ะ นะคะ เอาละคราวนี้เรามาดูนี่ มาดู แคลไซต์หินแคลไซต์ก้อนนี้นะคะบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองต้องมีในเรื่องของการพักผ่อนมีการ relax มีการ relax ร่างกายพักผ่อนจิตพักพักผ่อนใจนะคะเนี่ยต้อง relax นะคะแล้วก็ มีการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวอะไรใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์ทางออนไลน์ทาง YouTube Facebook ตัวท่านต้องมีการศึกษาเรียนรู้ให้อยู่ตลอดเวลานะคะแคลไซต์แนะนำมาแบบนี้เลยนะคราวนี้เรามาดูไพ่นะคะ ไพ่ของพระแม่กวนอิมบอกว่าอะไร เห็นไหมคะท่านต้องมีในเรื่องของความ มีวินัย มีความจริงจัง มีการทำลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และมีความ มุ่งมั่นน่ะ ไพ่ใบนี้บอกเลยนะถ้าถ้าเป็นแทนบุคคลนะ บุคคลนั้นเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จไม่เลิก ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ท่านกำลังลงมือทำปฏิบัติอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่ากำลังเรียนหนังสือไม่ว่ากำลังทำงานหรือทำธุรกิจใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ ท่านต้องทำลุกขึ้นมาทำและก็ใช้ในเรื่องความรู้ความสามารถศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมี ลงมือทำ นะคะ เห็นไหม โอกาสประสบของความสำเร็จของท่านเนี่ยมี แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะท่านผู้ชม เบยิปซีคลายใจได้ดำเนินรายการมาถึงจนช่วงสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดวงที่ดีมากดวงสวนกระแส ดวงรวยนะคะมีความมั่งคั่งมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะศัตรูศัตรูไม่มีแล้วก็อุบัติเหตุไม่มีหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จดี นะคะ เบยิปซีคลายใจนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจกันครั้งใดแล้วก็ไม่ลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะนะตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวไทยมีสปป.ลาวกัมพูชาเมียนมา ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ชาวอเมริกาสวีเดนเยอรมันมีชาวอังกฤษนอร์เวย์อุ๊ยเยอะแยะมากมายหลายประเทศเลยทีเดียวค่ะที่เข้ามารับชมดีๆรับเข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจนะคะเบยิปซีคลายใจเนี่ยมีคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของวิธีการพยากรณ์ด้วยไพ่ป๊อกด้วยนะคะทำไว้ทั้งสิ้นเนี่ยสิบสี่ episode เพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะฟรีนะคะและวันนี้เบยิปซีคลายใจมีของขวัญมาฝากเพื่อนๆพี่ๆค่ะนะคะเป็นเลขมงคลเป็นเลขมงคลเพื่อนๆพี่ๆคะอันนี้เป็นไพ่ชุด Rider Waite นะคะไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุด Rider Waite สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นร้อยปีแล้วไพ่ชุดนี้นะคะดังนั้นเนี่ยมีมีตัวเลขโรมันที่อยู่บนหน้าไพ่เนี่ยก็มีความแม่นยำเนี่ยชัดเจนมากเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนะคะ ให้ของขวัญเพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวเบเลือกไพ่ออกมาเนี่ยสามใบแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกต้องจดเอาไว้ในกระดาษที่ดีนะคะเป็นเลขมงคล นะเอาละค่ะ เดี๋ยวเบเลือกไพ่ออกมาเนี่ยสามใบ เพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกคะเตรียมปากกากระดาษค่ะ หมายเลขแรกนะคะหมายเลขสอง ต่อมานะคะ โอ้หมายเลขเก้า ต่อมานะคะหมายเลขสาม ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ไพ่สวยงามมาก ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไม่ว่าหลับหรือตื่นร่ำรวยมั่งคั่งรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ